สวัสดีครับผมพบพ่อกับผู้บ่าวไทยบ้านคือเก่าครับ หาอยู่หากินคือเก่าครับ วันนี้ก็มาหากินน้ำฟองน้ำหูกันครับ ยองในในหูกระสั่งนี่นะครับ ไปครับไปเบิ่งกัน สิมีปลามากินให้บ่มื้อนี้
นี่ที่อยู่ทูบเบอร์
แล้วแต่ข่อยไว้ให้เราเฮ็ดนำเขา ข้ามเฮ็ด
เห็ดอยู่จัวเห็นเห็ดอยู่
ข้ามทาย
เดี๋ยวผมจัดจัดเดี๋ยวครับผม เอาเบิ้งเส้นผมขึ้นเบิ้ง
เอาผากเบิ่งผากคือผากมวยให้เบิ่งแน่นะ
เอา
บ่ครับ
เอาแล้วครับ
เอียงซ้ายเอียงขวาไปครับ
เส้นผม ดึงขึ้นเอาโอ้ยดูนี่สวยนี่สวยนี่
โอ้ไปไปของกระสั่งไปของกระสั่ง
โอ้สวยครับตัวนี้ เส้นผมจัดแล้วครับจัดแล้วครับอ้าว เส้นผมไอ้กล่องชมในเส้นผม
โอ
ปองนั้นมีแต่ตัวงา
โอ
้
ม
้ย
ย
ไข่พร้อมบ่
กำลังเป่งเป่งครับเอา
ปลากระมังครับ
ครับผมตั้งบนกระมังเอาครับพี่น้อง
เสียนถ่ายเราปลากระมังกระทังปีบ
จุบไปเรื่อยครับผม
คู่หิวปูนก็ว่าไปครับอัตสิว่าไปแล้วครับ
เรื่อยครับผม
โยกเบาๆแล้วครับพี่น้องครับโอ้อยู่ไกลครับแนมบ่เห็น เอาครับ อยู่ครับ โอ้ยลอยเขาไต่กลางกระสัง ประกอบ ถุงเขาแล้วครับ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
แล้วที่ต้องใส่เอาใส่เอาหรือบาด
ยกเลยวะยกเลยวะยกเลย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  ยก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 โอ้โห
โอ้ยปลากระมังอีกแล้วครับ
กระมังขาวตุนกระมังขาว
อืม
มันชิบหายเลยมังขาวเนี่ยนี่
โอ
มันเก่งแดงโอ้โห
้ งามอยู่ครับพี่น้องครับ
มังขาวครับมังขาว
นั่งอยู่ข้างเรือนผมว่า
ร้อย
ลอยบ่ครับ
ร้อยสองขอมือ
เอาครับ
เอาเบิ้ง
จอมตกตะกัวลอยครับ
ร้อยเราเบิ้ง
ยกยกจากพื้นขึ้นมาประมาณสิบเซนตะตะกัวได้
อืม
แต่ว่าเหยื่อแตะดิน
ผมเอาอีกแล้วครับวัดสนันเลยครับผมโอ้
มาอีกแล้วครับ
นี่แต่ตัวงามเนาะ
ยเส้นผมวัดสนันเลยครับ
ปลากระมังอีกแล้วครับ
ผมวัดสนันครับ
โอ้ยสายน้ำเพิ่นยาวซ้ำพอ
อ่ามัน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 
วัดสนันเลยครับผม
นี่ครับ
เอาอีกแล้วเว้ย เอาอีกครับวัดมันหนึ่งพื้นเลยครับมือนี้
โอ้
จากไผเป็นไผวัดเป็นวัดครับพี่น้อง
ยโอ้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 ย
วัดลมๆแรงๆไปเลยครับ
อ้าว
วัด มันหนึ่งพื้นเลยครับ
จักเป็นปลาบ่แม่นเอาแม่นอยู่ครับ
ป่าโอ้ กระมังอีกแล้วครับกระมัง
อ้าวหมดนี้มีแต่กระมังครับ สวยๆเลยครับ
เฮ้ยหินนี้ไปหานางตากแดดด้วยบัดนี้ หาฟังเสียงเบส
เก็บปลาก่อนครับ
อยู่อะไรล่ะที่
ด้วยครับ
เป่งเอาเป่งเป่งเอาเป่ง
โอ้ยเด้งดึงบัดเดียว
เอาครับสำหรับคลิปนี้ก็ไว้ซ้ำนี้ก่อนครับพบกันคลิปหน้าครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม